ส่งงานครับ Civic FD นะฮะ คันนี้ remap น้ำมัน อี ยี่สิบ นะฮะ คันนี้เป็นงานแก้ remap จากที่อื่นด้วยนะฮะ ก็เดิมสนิททุกอย่าง ล้อเดิมท่อเดิม แต่คันนี้ไม่มี catalytic นะฮะ เดี๋ยวมาดูว่าวิ่งยังไงนะครับ แตกต่างจากที่เดิมชัดเจนนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ เอ เอฟ ไว แบนโตจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินสายแก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ Speed test นะฮะ เปิด แอร์เกียร์ดี โหลดจริงทุกอย่างนะครับ FD เดิมสนิททุกอย่างนะฮะ น้ำมัน อี ยี่ ล้อ สิบห้า ท่อเดิม แต่ไม่มี catalytic นะ ส่งงานครับ ขอบคุณครับ